ทำเหมือนตัว8 กิโลครับ <laughs> ใส่เสื้อสายเมาว่ามาวันก่อนไม่ได้สักตัวนะครับ <laughs> วันนี้ทำงานแล้ว เอ้ามาทีละสองครับ โอ้ย
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
วันนี้เรามาทำอะไรกันน้องตุลย์ตัวนี้
วันนี้ค่ะเราก็จะมาลองเหยื่อซูเปอร์บอลค่ะ
เหยื่อของน้าบอลนะครับเหยื่อซุปเปอร์บอลนะครับเหยื่อไอตัวนี้นะครับมันเป็นหัวอาหารนะครับ
ค่ะ
เราต้องเอาไปผสมกับ รำแล้วก็เกล็ดขนมปังนะ
ค่ะ
แล้วเราจะมาดูผลงานกันว่าเหยื่อซุปเปอร์บอลหัวเชื้อซุปเปอร์บอลจะทำผลงานไหม
ค่ะ
โอเคติดตามผลน้องตุลย์ด้วย
See you
See you
แล้วก็กำลังจะใส่เหยื่อค่ะ
เราผสมเหยื่อนะครับหัวเชื้อซุปเปอร์บอลกับเกล็ดขนมปังนะ
ใช่
ดู เอาน้องตุลย์ตีไปตีตรงนี้ใกล้ๆนี่เอา น้องตุลย์ตี สวยครับ ระวังเลย คราวนี้เราก็รอใช่ไหมน้องตุลย์
ใช่
เรื่องง่ายๆใช่ไหมเราถนัดนะครับเรื่องไอ้หลิวมานั่งปั้นเหยื่อนี่มันไม่ถนัดเดี๋ยวใส่ตะกร้อตะข่าย
ใช่
แล้ว รอนะเรามากระตุกนะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวดูผลงานซีโอ
See you
ครับน่าจะเริ่มทำงานเดี๋ยวตุนเดี๋ยว เรามากระตุกอีกทีดิ เนี่ยครับลุ้นถืออ๋อน่าจะโดนแล้วครับอ๋อค่อยๆ ไอให้มันตึงๆอย่าไม่ต้องปั๊มหมุนมาเรื่อยๆ หมุนมาหมุนมา นี่นะครับเหยื่อซุปเปอร์บอลนะครับ ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
น่าจะได้
น่าจะได้อยู่นะนี่ครับนี่ครับ
ตัวน่าจะเล็กนะว่า
ตัวเล็กอ่ะ ติดไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก โอเคครับตัวแรกครับ ไซส์สวยไซส์สวยไอปลาธรรมชาติบ่อธรรมชาตินะ
พอกินได้
โอ้มันย้อนแสงหน่อยโอเคตัวแรกมาแล้วนะครับ5 นาทีครับ โอ้โหมันๆเลยครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อปลดปลาก่อนนะ
ค่ะ
ซีโอซีโอมันๆ ครับผมตัวแรกมาแล้วนะครับ ตุนตีไปแล้ว คราวนี้ก็นั่งรอครับ <laughs> เป็นไงบ้างฮะ
อยู่
ตัวแรกนะตัวแรก
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูเรื่อยๆนะ
ค่ะ See you
ครับไอ้คันเบ็ดคันแรกนี่ครับมีอาการผิดปกตินะครับเดี๋ยวให้น้องตุนเช็คดูก่อน หมุนเลย หมุนตึงๆ รู้สึกหนักไหมหนักไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอ่ะ อ้าวไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ปลาครับฟาวครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม การนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับคันเบ็ดจะหล่นน้ำเลย <laughs> เอาหมุนมา อย่าปั๊มหมุนยกขึ้นสูงๆหมุนมาเรื่อยๆ เห็นไหม หนักไหม
มันหนัก
โอ้ เอานะครับหนึ่งตัวครับ ว้าว มาแล้วตัวที่สองอู้ใสสวยครับ
ตัวเท่ากัน
อันนี้มานี่มานี่ ว้าวเอาจับนี่ โอ้โหนี่ครับตัวที่สองครับไซส์สวยเลย
ตัวเหมือนตัวแรกเลย
เริ่มดีขึ้นนะ เริ่มดีขึ้นแรกมีอาการอีกแล้วครับ <laughs> ยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็อย่าให้อย่าหย่อนให้มันตึงๆ เดี๋ยวเราย้ายสองคันมานี่ดีกว่า
อุ้ยได้แล้ว
โอ้โหตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้โห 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 เอาสอง โอเค โอ้โห
ตัวใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับนี่ครับ เราตีไปไกลๆตัวใหญ่กว่าเดิมนะน้องตุนนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรารีบลงเลยนะเซียว
ยู นี่ค่ะก็คือตัวที่สี่ของเราค่ะ
ตัวที่สี่ครับ เราไปหาหอยนะแล้วก็ดูสายมันหย่อนๆเลยดึงดูโอ้โหครับไซส์สวยครับ
ค่ะ
มาเรื่อยๆมาเลยขอเก็บสัก10ตัววันนี้
ค่ะ See you
เอาเลย เอาครับกินอีกแล้วครับกินอีกแล้ว ยกตึงๆ อยู่ไหม น่าจะอยู่นะ
อันนี้หนักมากเลย
เพิ่งโยนไอเหยื่อลงน้ำปุ๊บเลยครับ ถ้าติดก็ติดมินนะครับ เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวที่ห้าของเรา สวยสวยสวย ว้าว ว้าวสุดยอดสุดยอดนะเก็บเรื่อยๆครับ5ตัวที่5ครับ
อุ้ย
ฮะกินแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับนั่นแหละครับโอ้โห
ดึงไปเลย
ฮะ
ดึงอ่ะมันดึง
ดึงโอ้โห
แรงเยอะมาก
โอ้น่าจะใหญ่ครับ น่าจะใหญ่ โอ้ย
ใหญ่กว่าตัวเดิม
โอ้โหไซส์สวยตัวที่เท่าไหร่ของเรา
ตัวที่หก
ตัวที่6นะโอเค ซีโย นี่ครับมีปฏิกิริยาอีกแล้วครับ ติดไหม เอาติดแน่เลย เดี๋ยวนะครับติดตะไคร่ครับติดต้นไม้นะครับเราโยนเข้าต้นไม้เมื่อกี้ โอ้ยมันพาเข้าต้นไม้ครับ เอาหลุดแล้วไม่รู้ได้ตัวยังอยู่หรือเปล่าครับ มันพาเข้าต้นไม้ เอายังอยู่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ ว้าว <laughs> ตัวที่
ตัวที่7
7ของเรา ลองถือนี่ หมุนขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวพอแกะ ก็ถือว่านะมันเริ่มกินแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นเพราะตะข่ายไม่รู้นะครับเรามันไม่ค่อยเข้าตะข่ายนี้ พอจับฉีกนิดฉีกหน่อยเอ้า เข้ามาเฉย ตัวที่8ครับ อ้าว อย่า โอ้โห จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว <laughs> โอเค ถือว่าไซส์มันหมายธรรมชาตินะก็ถือว่าไซส์สวยนะตัวนะ
ค่ะ
โอเค มาเรื่อยๆนะขอให้ครบ10นะ see you รู้สึกว่าไอสายจะหย่อนนะน้องตุนน้องนะลอง test ไอลองหมุนมาที่ เผื่อ หนักไหม
ไม่
ไม่อ่ะ อ๋อไม่ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนเดี๋ยวใหม่
ไปตรงไหน
เอาครับตรงกลาง ครับผมนะครับ อันนี้ขอโชว์ว่าครับ เจแล้วขอโชว์
ไม่ใช่ว่าหลุดนะ
<laughs> เอาอย่านะ โอ้โหทำเหมือนตัว8 กิโลครับ <laughs> ใส่เสื้อสายเมามาวันก่อนไม่ได้สักตัวนะครับ <laughs> วันนี้ทำงานแล้ว เอามาทีละสองครับ โอ้ย10 ตัวครบครับ โอ้โห น้องตุลได้ทีละตัวนะ แม่ขึ้นทีละสองนะ นี่ครับ โอ้โห ว้าวซีล โอ้มีอาการครับ เอาครับ
โอ้โห น่าจะใหญ่มาก
เฮ้ย เอ้ยยกงัดงัดงัด งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดหลุดครับ
โอ้โหหลุด
เงี้ยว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 
ไม่ได้
โอ้ยเสื้อสายเมาเลยแหละ
เอาเลย
นี่ครับมาดูปลาสดๆที่เราตกได้ครับวันนี้10 ตัวนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจะกลับเวลา2 ชั่วโมงนะโอเค
ปิดคลิปแล้วนะคะ
ครับผมเรามาเทสเหยื่อซุปเปอร์บอลนะของน้าบอลนะ
ค่ะ
เขาผสมเหยื่อของน้าบอลนะครับไอเขามันเป็นหัวเชื้อนะ
ค่ะ
เวลาตกปลาบ่อเนี่ยคือกลิ่นมันจะแรงครับแล้วมันจะเหนียวพอเรามาตกบ่อธรรมชาติเราต้องหา รำหรือขนมปังนะครับมาผสมให้มันแตกนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะ
ค่ะ
ถือว่าผ่านเลยใคร อยากสนับสนุนน้าบอลก็ ทักแชทไปที่น้าบอลโปรแคสนะ แล้วน้องตุลเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกน้องตุลอัดกี่ตัว 8 ตัว
ได้
<laughs> ก็ถือว่า สนุกนะครับ ว่างๆว่างๆนะครับแล้ว EP หน้าเราจะไปไหนทำอะไรนะเราก็ติดตามไอ้น้องตุลด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้สนับสนุนหลักของเรา
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
แล้วมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะของเราคือ
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย
กล้วยฉาบคุณตั้มนะครับกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ อุดหนุนกันได้นะทักมานะ 0887510885 หรือว่า ทักที่ Facebook จำลองกันจยาก็ได้นะ
ค่ะ
โอเคครับ EP นี้พอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ EP หน้า
ดี
See you.
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้ม อร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย สั่งกันมาเยอะๆนะคะ
คุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลย ตามได้เลยช่องตุลย์พาทั่ว คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทั่ว ชาดีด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 า ดีดาดีดาดีดาดีจาชาดีดาดีดาโอ้ คุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลย ตามได้เลยช่องตุลย์พาทั่ว คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทั่ว ดีดาดีดาดีชาวดีดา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 วดีดาดีดาดีดาดีชาวดาวดีดาดีดาวโอ้โอ้ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทั่ว